สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดแพ็ค เรอัลมาดริดนะครับ นี่เป็นแพ็คของมาดริดนะครับ เดี๋ยวขอ แต่มีทองเจ็ดสิบห้าทองอ่ะน้อง มันจะให้พี่เติมอย่างเดียวเลยเหรอ จัดสักหน่อยสักสามร้อยบาทครับวันนี้ มาดูกันว่าจะได้ไอคอนไหม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่เราก็ต้อง ตามล่ากันไป มาแล้วครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทอง ได้สิบเอ็ดครั้งสำหรับแพ็คเรอัลมาดริดนะครับ ฟีเจอร์นี่ผมไม่รู้จักจะได้ใครนะครับ ว่าผมได้เนย์มาร์มาแล้วนะครับ เทรนต์ ฟิลโฟเดน คิมมิก นาวัต ก็ อยากได้แค่ฟิลโฟเดนแต่ว่าไม่เอาอะ เปิดแพ็ค Iconic Moment เรอัลมาดริด ตอนนี้ผมอยากได้คนเดียวเลยครับ เดวิดแบ็คแฮมครับ เพราะว่าผมมีคริสเตียโนโรนัลโดไอคอนแล้วนะครับทุกคน ซึ่งมันแบ็คแฮมร่างนี้เป็นสไตล์ box to box ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็น ตัว cross จาก ข้างนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ box to box พี่ครับผมขอเถอะแบ็คแฮมเนี่ย พี่ชาย โรนัลโดก็อยากได้นะครับ ถ้ามาก็ดี ไปครับ กดครั้งแรก ขาวโพลน สเปนมา บอลดำ บอลทองมาเท้าซ้าย มินดี้เหรอ ไม่ใช่ มินดี้ครับ พี่แบ็ค เฮียแบ็คอะมาเหอะ ผมเคยตามล่าพี่ตอนนั้นที่มาใช่ไหม หนึ่งพันหกร้อยทองพี่ก็ไม่ออกให้ผมเลยนะครับ เฮียเบค โอ้โห เวรกรรม ชาเก้ศูนย์สี่ ผมขอ ผมไม่เอาโรนัลโดหรอกพี่ ผมอยากได้แบ็คแฮม พี่ พี่เข้าใจไหม ผมอยากได้แบ็คแฮมไอคอนมากๆเลยนะพี่ชาย โอ้โห อังกฤษครับ โกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บไว้ เราจะกดใส่กดใส่กันอย่างเดียวเลยเหรอ เฮียแบ็ค พี่ครับ ผมอยากได้เดวิดแบ็คแฮมมากเลย พี่จะมาให้ผมไหม กดสูตร กดสูตรไปทุกคน กดสูตรอะทุกคนรู้จักปะล่ะ โอ้โห กดสูตรก็ไม่ออก ไปอิตาลีซะงั้น เบอร์เจ็ดโลมาครับ ไม่ เอ้ย มาทำไม เดวิดแบ็คแฮม สามร้อยบาทผมให้คุ้มหน่อยเหอะพี่ พี่ครับ ผมมาตามล่าพี่คนเดียว พี่แบ็คแฮม ผมจะเหลือสองร้อยทองนะครับ เอาไปสุ่ม Pack of the Week แจ้งเตือนเด้ง แบ็คแฮม เฮียแบ็คแฮม พี่แบ็ค เดวิดแบ็คแฮม นะครับพี่ มันต้องมาแล้วไหม ลูกนี้ โอ้โห โอ้โห เฮียแบ็คแฮม แบ็คแฮม พี่แบ็คแฮม อืม สไลด์สุด อือหือ อยากได้ซะเหลือเกิน แล้วดู ลูกปั่นลูกยิง โอ้โห เก้าเก้า ผมไม่รู้จะอวยพี่ยังไงแล้วนะ มีแบ็คแฮมไม่มาอีกเหรอ เฮียแบ็ค ดูแล้วดู skill ดิ long range drive โอ้โห skill ไม่ครบสิบ skill ด้วย แต่ผมก็ ยังอยากได้พี่ โอ้โห ไม่ออกสักตัวเลย ไอคอนไม่ออกสักตัวแล้วไปเปิด Pack of the Week ด้วย European Championship ผมมีเนย์มาร์ครับ อยากได้ฟิลโฟเดน กับเทรนต์ สามร้อยกู เฮียแบ็กไม่มาเลยครับน้อง ไม่เอาฝรั่งเศส โอ้โห เท้าขวา เบอร์สิบสาม อา ลืมชื่อ มาทำเพื่อ ฟิลโฟเดนเนี่ย กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ไปพรีเมียร์ลีกอ่ะพรีเมียร์ลีกไม้หน่อย พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีก อู่สเปน มาดริดเบอร์สาม ไอเวน เอนเดอร์มิลิเตา ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทองนะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมนะครับไม่มาให้เห็นแม้แต่เงาเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณครับ